โอเคนะครับ วันนี้มาบอกความลับ และที่ว่านี้มันก็คือความลับของก้อนหินนะครับผม เรียกก้อนหินเลย เดี๋ยวๆ ขอไว้นะครับ ขออนุญาต <coughs> โอเค ความลับมันเป็นยังไงนะ ไปดูกันเลย ไหนวะ นี่ครับ ความลับของเจ้านี่คือความลับของมันก็คือทำลายกระจกได้นะครับ อันนี้อะไรวะเนี่ย แนวไฟ นี่ล่ะ ดินปืนหรือ โอเคนะครับ นี่ครับ มันสามารถทำลายสามอย่างนี้ได้ และกระบองเพชรมันก็ทำลายได้นะครับ โอ้ เสียงแหบเลย ทำไมเนี่ย ไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมจะรีวิวคร่าวๆ ให้ดู กระบองเพชรอยู่ไหนวะ นี่ไง โอเค โอ้ย กูว่าแล้ว ไหนทราย โอเค ต้องมาทรายก่อน เดี๋ยว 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 โอเค ได้แล้วแหละ โอเคนะครับ เรามีทรายแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ กระบองเพชรได้ โอเคครับ โยนไปเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ พังแล้วครับ นะครับ นี่ไม่ได้ครับ ทรายกระจกนี่นัดเดียวครับ เป็นไงครับ ความลับของมันสุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวเอาอีกให้เลยนะครับ เอาเลย หนึ่ง สอง สอง โอเค เริ่มเลยครับ โอเคนะครับ เป็นไงครับ ไป เอาไม่โดน ไม่โดนเลย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีก นะ อันนี้น่าจะได้อยู่ ว่ามีอะไรอีกวะเนี่ยครับ ผมหาอีกก่อนนะ อะไรอีกวะที่มันสามารถทำลายได้ ทางนี้ก็ยังมี หรือเปล่าวะ ลองดู ไม่ได้หรอก เรือ เรือ ถ้าเป็นเรือต้องใช้ปืนนะครับ ถ้าเรือ นี่อันหนึ่ง ลองประตูดูดิ มีทอร์ช เมนทอร์ชมาทำไมวะ โอเค โอเค ชอบวิดีโอนี้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ จบ